ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง และก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง ในส่วนของวันนี้นะครับ จะตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ ให้สมกับชื่อวัน พี่ต่ายจะมีปล่อยรถอยู่หนึ่งคันนะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปถ่ายให้ดูกันว่าเป็นรุ่นไหน ไป เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูรถที่พี่ต่ายจะปล่อยว่าอยู่ตรงไหนกัน แต่ว่าก่อนที่จะถ่ายนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายต้องไปเขาเรียกว่ายังไงอะ ทำความสะอาดรถด้วย นี่อุปกรณ์ทำความสะอาดพี่ต่ายเตรียมไว้แล้ว อยู่ในถุง <laughs> เดี๋ยวรอ มีงบเดี๋ยวพี่ต่ายจะ จัดวัสดุใส่ให้ดีๆสักหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายนะครับ ก็ขอฝากเพจนิดนึง อันนี้ขอฝากต้นเลยละกันสำหรับใครที่อยากได้รถ อีซูซุ นะครับ ก็สามารถติดตามได้พี่ต่ายได้ทางเพจต่ายขาย อีซูซุ นะครับ แล้วก็ดูวิดีโอเกี่ยวกับรถกิจกรรมเกี่ยวกับรถก็ทางช่อง อีซูซุ บายต่าย อันนี้ยังไม่มีใครมาทำงาน นะครับ ถามว่ากว้างไหมกว้างเลยแหละครับ ศูนย์บริการของ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ อยู่ใกล้ห้างโรบินสัน แล้วก็อยู่ติดฮีโน่ด้วย <laughs> เวลาเวลามาหาพี่ต่ายดูดูก่อนนะ ดูก่อนนะ ระวังเลี้ยวผิดนะ ไอ้พี่ต่ายบอกว่าอยู่ใกล้โรบินสันเนี่ยระวังเลี้ยวเข้าฮีโน่นะ เขาไม่มีรถกระบะขายเขามีแต่รถบรรทุก อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถของเราเป็นคันไหนเอ่ยที่จะปล่อยวันนี้ เป็นลูกค้าที่ติดตามพี่ต่ายทางช่องนะครับ อันนี้รถก็เบาบางลงไปเยอะมากหลังจากเจอวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวานนี้นะครับนี่ ที่จอดอยู่ตัวนี้จะเป็นตัว แซด พี แน่นอนครับ แต่ว่าจะเป็นออโต้หรือธรรมดาว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าสังเกตว่าเป็น แซด พี กับตัว เอ็ม ก็ดูเซ็นเซอร์ข้างหน้าเอาก็ได้ครับ ถ้าเป็นตัว แซด พี ก็จะไม่มีเซ็นเซอร์ ไหนนอไหนนอ ไม่ใช่ อ่ะ ไอ้คันนี้เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูวันหลัง นี่รถของพี่ต่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไอเสาอากาศพี่ต่ายก็ยังไม่ได้ใส่ คือทำความสะอาดแล้วมารอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเปื้อน อ่า กุญแจเจ้าตัว Z จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เป็นรีโมทมีสัญญาณกันขโมยให้ด้วย อืม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงไหนกัน หามุมหามุม เดี๋ยวเอาตรงนู้นดีกว่าเนาะข้างๆหกล้อ อ๋อไม่ พี่ว่าพี่ต่ายว่าตรงนี้ดีกว่า ขวามือ กว้างๆล่มด้วย คันนี้ลูกค้าจะรับบ่ายโมงนะครับ แต่ว่าพี่ต่ายนัดลูกค้าเคลียร์เงินประมาณสักสิบเอ็ดโมง เพราะว่า ตอนบ่ายก็ ต้องวิ่งไปเก็บ เอกสารให้น้องวิทย์นะครับ พอดีลูกค้าเอารถและทะเบียนบ้านหมดไอ้บัตรประชาชนหมดอายุ ขับรถไม่เป็นอยู่แม่คนเดียว ก็พี่ต่ายก็วิ่งไปบริการเก็บให้ไม่เป็นไร นี่เอาตรงนี้ดีกว่า อืม เนี่ยจะมีเสียงเตือนแล้วก็มีกล้องมองหลังเวลาที่เขาถอยหลัง ก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายขอทำความสะอาดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะรีบถ่ายให้ดูครับ ครับแล้วก็จะเป็นคันนี้แหละครับที่พี่ต่ายจะเอาให้ลงอ่าไม่ใช่ เอาลงให้ดูวันนี้เออก็จะเป็นรถที่พี่ต่ายจะปล่อยนั่นเองก็รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายขอ เฉลยก่อนละกันเขาจะเป็นเจ้าตัว cab โฟร์ Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับสีขาวมุกคันนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าถ่ายฝั่งนี้จะสว่างนะถ่ายฝั่งนี้แต่ถ้าฝั่งนู้นจะมืดนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเอ๊ะทำไมกล้องกระตุก <laughs> อ่ะแรงไปหรือเปล่า ครับถ้าเป็นรถในเกรด Z นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมส่วนไฟของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี โดยนะครับส่องสว่างผ่านเลนส์โปรเจคเตอร์นั่นเองทำให้ลำแสงส่องเป็นเส้นตรงแล้วก็เวลาที่เราขับขี่ในตอนกลางวันนะครับก็จะมีเจ้าตัวไฟ daylight ช่วยเพิ่มจุดสังเกตให้เพื่อนร่วมทางเห็นเราได้ง่ายชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกย้ายออกมาไว้คู่กันนะครับไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี เลย ระบบความปลอดภัยนะครับถ้าเป็นเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เกรด Z คันนี้ตัว Hilander นะครับระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวแล้วก็ลงทางลาดชัน ถุงลมนิรภัยคู่หน้าแล้วก็เข็มขัดนิรภัยแบบสามจุดก็มีมาให้เลย อ่า คันนี้พี่ต่ายเคยรุ่นนี้พี่ต่ายเคยเอารีวิวให้ดูแล้วนะครับแต่อันนี้พี่ต่ายจะถ่ายแล้วก็ส่งให้น้องดูด้วยเพราะว่าน้องบอกว่าอยากเห็น รถของตัวเองลงช่องจังเลย อ่ะแล้วก็ ตัวล้อแม็กนะครับถ้าเป็นเจ้าตัว Z เนี่ยตัวยกสูงเนาะเขาจะเป็นแม็กสิบแปดนิ้วนะครับสีเทานั่นเองเบอร์ยางจะเป็นสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับ ในเกรด Z บันไดข้างมีมาให้เรียบร้อยติดตั้งมาจากโรงงานสามารถใช้งานได้จริง อ่าแล้วก็ตัว ด้านหลังนะครับก็ล้อแม็กจะใช้เป็นขนาดเดียวกัน ก็คือจะเป็นแม็กขนาดสิบแปดนิ้วเบอร์ยางสองหกห้า หกสิบนั่นเอง คันนี้ดาวเริ่มต้นไม่แพงนะครับจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองทีนี้มีน้องๆถามมาว่า พี่ต่าย ดาวเท่าไหร่ถึงไม่ต้องใช้คนค้ำถ้าเอาจริงๆตามหลักอ่ะคือลูกค้าบางท่านก็คือดาว สี่หมื่นห้าพัน ออกรถได้เลยอ่าอันนั้นเป็นเพราะว่าเอกสารเขาชัดเจนอย่างเช่นรายได้ชัดเจนอ่าทำอ่าค้าขายอะไรอย่างเงี้ยพวก ใบเสียภาษีภาษีจดทะเบียนอะไรอ่ะคือเขามีหมดไงครับตรวจสอบได้ชัดเจนอันนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ว่าทีนี้คือถ้าบางบางคนนะครับที่รายได้ไม่ชัดเจนเนาะก็อาจจะต้องหาสามีหรือภรรยามาร่วมเพื่อให้รายได้เกินสองเท่าของค่างวดนั่นเอง นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้เนี่ย อ่ะครับแล้วก็ด้านท้ายของเจ้าตัว Z นะครับก็ก็จะเป็นแบบนี้เลยลูกค้าบางท่านนะครับใส่กันชนให้พี่หรือยังใส่แล้ว <laughs> กันชนเจ้าตัว Z ตัว แอล ดี เอ นะครับตัวยกสูงกันชนเนี่ยเขาจะเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถเลยอ่าสวยงามแล้วก็ ช่วยลดแรงต้านที่เกิดจากท้ายรถด้วย ไฟนะครับไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี อันนี้เห็นสว่างเห็นได้ชัดเจนมากนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยแล้วก็ มีในส่วนของกล้องมองหลังนะครับจะอยู่ตรงมือจับตรงนี้ นี่ ครับทำงานคู่กับหน้าจอเจ็ดนิ้วเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูภายในนิดนึงอ่า ในส่วนของ สติกเกอร์นะครับที่น้องขอมาน้องบางท่านทักมาขอสติกเกอร์ตอนเนี้ยคือพี่ต่ายก็ไม่คิดว่าจะมีใครขอ <laughs> ก็ติดติดไปติดติดไปนะครับแต่ก็ดีใจนะลูกค้าเข้าศูนย์มาอีกรอบหนึ่งสติกเกอร์พี่ต่ายก็ยังอยู่นะครับแล้วก็น้องอ่าน้องโจ้น้องโจ้พี่ต่ายสติกเกอร์ละอะไรเงี้ยเออก็เดี๋ยวพี่ต่ายกำลังให้ทางน้องหนึ่งการตลาดเขาทำให้แล้วก็พอได้มาเดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบส่งให้นะครับสำหรับใครที่ขอ อ่ะสัญลักษณ์ของเกรด Z นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวพี่ต่ายเปิดให้ดูข้างในนิดหนึ่ง เดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ถ่ายฝั่งนี้จะมืดนิดนึงเดี๋ยวพี่ต่ายไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า ครับ อันนี้ก็พี่ต่ายทำความสะอาดนิดนึงแต่ว่าเหลือแค่ขัดพวกเขาเรียกว่าคราบที่ อ่าเป็นคราบพลาสติกครับที่เขาแรปมาจากโรงงานกันขี้นกกันอะไรเงี้ยเวลาดึงออกก็จะมีคราบต้องใช้กาหน้าขัด นี่ภายในของเจ้าตัวเกรด Z ก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะครับพวงมาลัยสามก้านแบบ multifunction แล้วก็หน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วอ่ารองรับทั้ง Android CarPlay Apple Auto นะครับเฮ้ย Android Auto Apple CarPlay <laughs> และแอร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่า นี่ห้องโดยสารด้านหน้านะครับด้านหน้ากว้างครับนั่งได้สบายแล้วก็สวยด้วย ตอนนี้ยอดขายของ อีซูซุ ดีแม็กซ์ ของเรานะครับกำลังพุ่งทะยานเป็นที่หนึ่งเออก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การอุดหนุนอ่า แอร์ด้านหลังนี่มีมาให้เรียบร้อยคือไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้อากาศนับวันยิ่งทวีความรุนแรงแล้วก็เป็นพวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เออถ้าอยู่ใน ดีแม็ก คันนี้ไม่ต้องห่วงเย็นสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วย ดูเครื่องไหม เครื่องยนต์นะพี่ต่ายเคยให้ดูไปแล้วไม่ต้องดูหรอกเนาะเดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบเช็ดรถให้เสร็จนะครับก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้พี่ต่ายก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายก็เดี๋ยวทำความสะอาดรถลูกค้าก่อนขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ